เปิดไปเปิดมาอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันเป็นเรื่องแฟนเก่าอีกแล้วไอ้แฟนเก่าถ้ามันดีจริงแล้วมึงจะเลิกกันทำไมอะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราได้เจอกับนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่นะครับแล้วก็มีพระเอกของเรานะครับกำลังนั่งมองอยู่นะด้วยสายตาแปลกๆจากนั้นไอ้พระเอกก็เลยถามนะครับเธอแต่งตัวสวยเนี่ยเธอจะไปเที่ยวไหนหรอเธออย่าพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นสิฉันก็ออกไปทำงานไงเธอมีความสุขไหมที่แต่งงานกับฉันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็เลยเดินออกไปทำงานจากนั้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้นั่งเหม่อแล้วก็ได้คิดในใจนะครับสงสัยวันนี้แฟนของผมเนี่ยจะออกไปนัดเจอใครอีกแล้วนะครับจากนั้นนะครับตัวหนังเนี่ยมันก็จะไปย้อนเหตุการณ์นะครับก็คือระหว่างนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้นั่งทำงานอยู่นะครับแล้วเพื่อนที่ทำงานเนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าแฟนของเธอเป็นยังไงบ้างขาเขาดีขึ้นหรือยังอ๋อก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเขาก็ยังออกมาทำงานไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยเธอก็ต้องทำงานคนเดียวนะสิเธอเหนื่อยไหมเนี่ยไหวหรือเปล่าอ๋อฉันก็ไหวฉันก็ทำได้เรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าฉันก็ทำงานเพิ่มขึ้นก็แค่นั้นเองแต่ระหว่างนั้นนะครับนางเอกกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยกำลังคุยกันมันก็มีเสียงดังขึ้นมานะครับเป็นลูกค้าคนนึงเนี่ยกำลังโวยวายอยู่แล้วสักพักหนึ่งไอ้หัวหน้าเนี่ยก็เลยเดินมาบอกนางเอกของเรานะครับว่าให้เอาน้ำไปเสิร์ฟเขาหน่อยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะตกลงราคากับเราไม่ได้นะครับจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยมันก็เลยเอาน้ำไปเสิร์ฟพอไปถึงน้ำยังไม่ได้เสิร์ฟนะครับไอ้ลูกค้าคนนี้มันก็ได้เลื่อนแว่นลงมาแล้วก็มองหน้านางเอกของเรานะครับก็ได้ถามว่าโมจังหรือเปล่าเนี่ยนางเอกของเราก็ตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ลูกค้าคนนี้นะครับรู้จักกันกับนางเอกก็คือเป็นแฟนเก่านั่นเองนะครับจากนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยมันก็ได้กล่าวทักทายสวัสดีแล้วก็ถามไถ่สุขสุขดิบนะครับจากนั้นมันก็เลยชวนกันไปนั่งดื่มนะครับหลังเลิกงานระหว่างที่นั่งดื่มอยู่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้คุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้โทรบอกไอ้พระเอกของเรานั่นแหละครับว่าวันนี้ฉันมีประชุมนะคะฉันอาจจะเลิกดึกนิดนึงฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับนะครับจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็เลยขออนุญาตวางสายหลังจากวางสายเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้นั่งดูรูปนะครับแล้วก็ได้นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆนะครับตั้งแต่สมัยที่มันเนี่ยได้พบเจอกับนางเอกก็คือระหว่างนั้นนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทที่นางเอกของเราทำอยู่นั่นแหละครับแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็เป็นเด็กใหม่ไอ้หัวหน้าเนี่ยก็เลยพามาแนะนำนะครับแล้วก็ได้กล่าวทักทายสวัสดีไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็แอบชอบนางเอกตั้งแต่แรกพบเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็เริ่มนัดเจอกันคุยกันนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็ตกลงปรงใจนะครับแต่งงานกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังปัจจุบันที่มันอยู่นั่นแหละครับแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยดูท่าทางเศร้าๆเม่อๆนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้นั่งคุยกับแฟนเก่านั่นแหละครับไอ้แฟนเก่าเนี่ยก็ได้ถามนางเอกนะครับว่าใครโทรมาหรอครับเมื่อกี้อ๋อมันเป็นธุระที่ทำงานนะคะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเรามานั่งกินกันต่อเถอะจากนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยมันก็ได้นั่งกินด้วยกันสักพักหนึ่งนะครับก็มาโผล่อีกทีหนึ่งก็เป็นนั่นแหละครับเป็นโรงแรมเฉยเลยนางเอกของเราเนี่ยมากับแฟนเก่านะครับจากนั้นนะครับไอ้แฟนเก่าเนี่ยมันก็จะเปิดอันติใส่นะแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้โหมึงมาขนาดนี้แล้วมึงจะบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้มันก็ยังไงอยู่นะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บตัดมาอีกทีนึงนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้มาถึงที่บ้านเรียบร้อยนะครับแล้วไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยเดินออกมาถามนะครับว่าทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์ฉันเลยอ๋อฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์คุณนะคะแล้วทำไมคุณกลับดึกจังเลยอะครับเนี่ยมันตีหนึ่งแล้วนะจากนั้นนะครับทั้งสองเนี่ยมันก็มีปากเสียงทะเลาะกันนิดนึงแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับก็ได้ตัดบทว่าฉันขอตัวไปอาบน้ำเข้านอนก่อนนะคะฉันเพลียๆนิดนึงอะค่ะฉันทำงานคนเดียวนะจากนั้นมันก็เลยเดินจากไปส่วนไอ้พระเอกของเรานะครับก็ได้ยืนมองแล้วก็เศร้าๆซึมๆนิดนึงอะนะตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราเนี่ยก็กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับแล้วเพื่อนของมันเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกนะครับว่าวันนี้เราไปหาอะไรนั่งดื่มร้านแถวๆนี้ดีกว่าอ๋อฉันขอโทษทีนะฉันต้องรีบกลับบ้านนะฉันคงไปไม่ได้หรอกโอ้เธอเนี่ยน่าสงสารจังเลยนะแฟนเนี่ยก็ไม่สบายแล้วตอนไหนเขาจะหายเจ็บขาเขาจะได้มาทำงานเนี่ยเธอต้องทำงานแล้วก็กลับไปดูแลเขาจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับก็ได้ส่งยิ้มไปให้ทีนึงตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเลิกงานนะครับนางเอกของเราเนี่ยมันไม่ได้กลับบ้านมันเนี่ยได้มานัดเจอกันกับไอ้แฟนเก่านะครับพอมาถึงนะครับทั้งสองเนี่ยมันเหมือนก็รู้กันแล้วนะตัดมาอีกทีนึงก็จะมาอยู่ที่บ้านไอ้แฟนเก่านะครับพอมาถึงนะครับไอ้แฟนเก่าเนี่ยก็ได้บอกนางเอกของเราว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงฉันไหมไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกนะครับฉันก็คิดถึงนั่นแหละถ้าไม่คิดถึงฉันจะมาหาเธอทำไมล่ะนั่นแหละครับหลังจากนั้นมันก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหนังมันก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นฉากแรกนะครับที่ไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันได้ถามนางเอกระหว่างนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยได้เดินออกจากบ้านไปนะครับไอ้พระเอกเนี่ยมันก็รู้สึกไม่มั่นใจนะมันเนี่ยก็เลยไปเอานั่นแหละครับเป็นเครื่องอัดเสียงนะมันเนี่ยได้แอบใส่เอาไว้ในกระเป๋าของนางเอกของเรานะครับเพราะว่ามันเนี่ยได้สงสัยอย่างที่บอกนั่นแหละครับมันได้สงสัยว่านางเอกของเราเนี่ยได้แอบไปเจอใครหรือเปล่าหลังจากนางเอกของเราเนี่ยได้กลับบ้านมานะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็เลยไปเอาเครื่องดักฟังนั่นแหละครับมาเปิดฟังดูมันเนี่ยก็ได้ยินทุกอย่างแล้วก็ได้รู้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้นั่งซึมเศร้าร้องไห้ไปนะหลังจากที่มันฟังเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็ได้กลับมาจากที่ทำงานพอนางเอกมาถึงนะครับก็ได้บอกพระเอกนะครับว่าขอโทษด้วยนะวันนี้ฉันกลับดึกอีกแล้วช่วงนี้ฉันทำโอทีบ่อยมากเลยจากนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับพยายามที่จะเปิดอันติใส่นางเอกของเราแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะพระเอกเนี่ยมันก็เลยร้องไห้นะครับก็ได้บอกว่าฉันทำไม่ได้ใช่ไหมจากนั้นนางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เลยได้ผลักมันออกไปแล้วพระเอกเนี่ยมันก็เลยไปเอาเครื่องดักฟังนะครับมาเปิดให้นางเอกของเราฟังนางเอกเนี่ยก็ได้อึ้งไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตกใจอะไรดูลักษณะเธอเฉยๆมากเลยนะครับจากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็เลยได้ถามนะครับฉันคิดมาตลอดเลยนะว่าฉันเนี่ยไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้เลยฉันเนี่ยพยายามถามเธอมาตลอดเลยนะว่าเธอมีความสุขกับฉันหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้ฉันก็รู้มานานแล้วด้วยแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดีแต่พอมาถึงวันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำยังไงฉันคิดว่าฉันคงจะปล่อยเธอไปให้เธอไปมีความสุขตามแบบของเธอดีกว่าถึงยื้อไว้ฉันว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกจากนั้นนะครับอยู่ดีๆนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ผลักพระเอกลงแล้วก็ได้เปิดอันติใส่พระเอกเนี่ยทั้งร้องไห้ทั้งนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกไอ้พระเอกนะครับไหนๆเธอเองเนี่ยก็รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไม่เลิกกันได้ไหม ฉันก็รักเธอนะแต่บางทีเราก็ต้องแยกแยะนะคะเรื่องไหนความรักเรื่องไหนเรื่องนานแหละครับตามนั้นแหละแล้วหลังจากนั้นนะครับไอ้นางเอกเนี่ยมันก็เลยให้พระเอกนะครับมาแอบอยู่ในตู้แล้วสักพักหนึ่งนะครับนั่นแหละครับเป็นแฟนเก่านางเอกของเรานั่นเองนะครับมันเนี่ยได้พามาที่บ้านเลยนะครับแล้วก็ให้พระเอกเนี่ยอยู่ในตู้แล้วหลังจากนั้นนะครับทั้งสองเนี่ยมันก็ได้กินเวลากันไปส่วนไอ้พระเอกของเรานะครับก็ได้แอบดูอยู่ในตู้นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นนะครับหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับเฮ้ยมัน happy จริงหรือเปล่าวะเนี่ยนั่นแหละครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ